อุ้ยทำไมมันชันอย่างนี้ อุ้ยลม หนาวไหม
หนาว
ลมเย็นมาก เขาบอกให้ลงไปลึก
ยังไงอ่ะ
ๆเราค่อยเดินขึ้นมา เดินไปให้สุดก่อน ข้างล่างเขาน่าจะเก็บข้างบนไปบ้างแล้วเขาให้ไปเก็บข้างล่าง
โอ้แปลว่าคนที่เหลือเขาขี้เกียจใช่ไหม
มันลึกไง
โอ้
โอ้โหหรือหนูจะไปฝั่งนู้นดูเหมือนจะเหลือ
ย คือยากอ่ะ
เอาทางไหนเลือกเอาซ้ายขวา
ซ้ายขวาขวาและซ้ายดี
เอาฝั่งนี้เหรอ เดินได้ไหมน่ะ
จะขึ้นไปเหรอ
เอาแล้วแต่
ต้องขึ้นไปใช่ไหม ไม่ต้องเอาเราขึ้นไปขึ้นทางเดิม
หรือหนูจะลงทางนี้แล้วแต่นะ
หนูว่าไปขึ้นทางเดิมดีกว่า
เดินได้อ่ะขึ้นได้แม่ดัน เดินขึ้นไป
ขึ้นทางเดิมมีไหม
อ่ะ อึ๊บเดินตรงนี้
โอ้แม่
ไม่ใช่เดินซ้ายนอนลงไม่ใช่เดินขึ้น เดินทางไหนอ๋อมันก็มีเหมือนกันเนาะ อ๋อเดินดีดีดี
โอ้ย มันเสีย ไม่ไหวอ่ะ โอ้ยลมแรง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินช้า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 
เอาแล้ว แม่ขึ้นมาได้ยังไง
ช้าช้าๆดิ
หนูยังลำบากเลยกว่าจะขึ้นมาได้
แนวมาทางนี้
เดี๋ยวหนู
อยู่คนละแถวไม่จะได้ถ่ายให้
โอ้โหแม่
นะ
อะไรลมมันจะแรงขนาดนี้
มีให้ลงเคยลงไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอหาก่อนแถวนี้ไม่ค่อยยังมีนะแม่
เดี๋ยวแม่หาให้ก่อน นี่นี่นี่ โอ้ย
มีอะไร
<laughs> ยากมาก
โอ้โห
เสียวมาก
แม่ระวัง
มีอันกระจิ๋วเดียว มีหน่อยนึง
หนูว่าหนูต้องตาย
มีอยู่ลูกสองลูกเนี่ย
โอ้ย
ได้ไหมน่ะ มันน่ากลัวไปนิดนึง
แม่ไป
หนูเดินชิดอันนี้เดินชิดนี้ ได้ไหมน่ะ โอ้ยรองเท้าหนูมันลื่นอ่ะ
รองเท้าไหม
เออถอดรองเท้าไหมหรือว่าไง เออไง
สไลด์เลยทีเดียว
เออ กล้าไหมล่ะ เอาถือไปกระป๋องกระแป๋งหนูเนี่ย
เออ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวอะรองเท้าลื่นมาก ไม่มีรองเท้าก็แย่ เจ็บ
อันนั้นน่ะแถวนั้นแหละมีนี่น่ะเออเดิน
แถวนี้เหรอ โอ้ไม่ได้อ่ะไม่มีรองเท้ามันเก็บมันไปไม่ได้อ่ะ
ไปต่อ
มันปวด
เดินไปทางนี้แล้วลูกเดินไปข้างๆอะลูก
มันปวดถ้าเกิดไม่มีรองเท้าอ่ะ
เดินนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนูหาก่อน
เห็นเปล่าแล้วก็เดินลึกเข้าไปข้างในเลยนี่นี่
ไห
เนี่ย
น
นั่นน่ะ
มีลูกอยู่
เอาไฟมา
เดินเข้าไปเลย
ลูก หนึ่งเหรอ
เออ <laughs> ได้ตั้งลูกนึงอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดินไปอย่างนี้หนูอย่าไปเดิน
ดีกว่าไม่ได้ โอ้ยเย็น
เดินให้สุดแล้วค่อยลง โอ้ย
เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บไว้ก่อนนะ
จะได้สักลูกไหมเนี่ย
เสียวอยู่นะเฮ้ยเจออีกลูกเลยอีกลูกนี่เต็มเลยอ่ะ
อ่ะถือมาถือมา
เฮ้ยแม่เราไม่ต้องปอกเปลือกแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันปอกให้มาเอง โอ้นี่มันสตรอเบอรี่แส
โอ้ยกว่าจะได้สักลูกเนาะ
นดีสตรอเบอรี่แสนดี ก็จะกินแกงสิ
นี่ได้หนึ่งลูกไอ้ดินนี่
สตรอเบอรี่แสนนี่สตรอเบอรี่แสนดี
โอ้มันชันเกินว่ะ
ชันเก
เออิ
น ถ้าหนูขึ้นไปจะเกิดอะไรขึ้น
แอบเดินไปดูก่อนนะ รองเท้าแม่มันยังเกาะกว่าหนูหนูอยู่แถวนั้นก่อนนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ย
โอ้โห
เห็นอยู่ที่ฝั่งโน้นมี นี่เดินไปฝั่งโน้น
เพราะหนูต้องใช้มือในการคาน
ไม่ทัน
<laughs> โอ้ยกว่าจะได้สักลูกไอ้ดินเอ้ย
เห็นแล้วฝั่งนู้น
แล้วแม่จะขึ้นยังไง
นี่อดีตนี่
นู่นนู่นนู่นเออไปทางนู้นเห็นละ
อดีตโน่นน่ะตรงนั้นน่ะมีมานี่ใส่รองเท้า
ไอ้ดินไปทางนู้น
ใส่รองเท้าหนูลื่น
นี่ใส่รองเท้าลงมา จับมือป้านี่ลงมานี่ ลงไปอีก ลงดี มาเดินไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกแดงๆเห็นไหมโน่นน่ะ
เออเออฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ
โน่นน่ะฝั่งโน้นน่ะเยอะมาก อันนี้เด่นอันนี้
เนี่ยอีกสองชั้น
แดงๆทั้งนั้นเลยอันนี้
ตรงนี้ตรงนี้
นะข้ามไป อย่าเหยียบงั้นเลยข้ามไปเนี่ยเห็นไหมหนูฟังตรงนี้
เดินมาอีกสองแถวจะถึง
นี่ทางนี้มีเยอะเอาตรงนี้ก่อน
ไม่เห็นจะมีเลย
กันนี้เห็นไหมนั่น
นี่นี่นี่แถวนี้แถวนี้
มีแดงๆด้านตรงนั้นมีเยอะ
มาอีกหนึ่งแถว
มา ข้ามไป อ่ะทางนี้ หันมา
มาอีกแถวหนึ่ง
ทางนี้เอาทางนี้ก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
อ่ะ
เนี่ย
มีสตรอเบอรี่ตกพื้น
ไอเดนตรงนี้ก่อนเห็นไหมเนี่ย
เย้สตรอเบอรี่เน่า
เนี่ยแดงๆเนี่ย
นี่
แดงๆแล้วนู่นเห็นไหม
อ่ะอ่ะ
อ้าวไม่ดีแล้วสตรอเบอรี่เย่สตรอเบอรี่เย่อุ้ยลูกใหญ่
เออเออ
นั่นเห็นไหมข้างหน้าเห็นไหม
ถือไว้ถือไว้แม่ขึ้นไปไม่ไหว
ข้างหน้าเห็นไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อน
โอเคแปลว่าเขาพูดจริงเขาพูดจริงแม่
เดนข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม
มัน คนเข้ามาไม่ถึงมันลึก
ไอเดน
เละ
นั่นเห็นไหมข้างหน้าหนูน่ะ
อ๋อเห็นโอ้โหใหญ่ เฮ้ยลูกนี้ใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
โอ้ย เดี๋ยว <laughs> จะได้ไหมเนี่ย จะได้สักลูกไหมเนี่ย โอ้ย
ว่าจะเสียลูกใหญ่ จะเสีย
เสียที่ไหนล่ะโอ้โหกำลัง
โอ้ยนี่
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
แถวนั้นมีเยอะอย่าหนูให้ไปไว้ยังไม่เก็บเดี๋ยวหนูเก็บ มันเป็นประสบการณ์ที่น่าหวาดเสียวมาก
<laughs> มันน่ากลัวมาก
โอ้ย
นี่นี่นี่ เหมือนแม่จะเห็นแวบๆแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่
ไอสตรอเบอรี่ที่ทิ้งนะมันยุบไปแล้ว
ลูกมันกระจิตริดกระจ้อยลอย
นี่น่าจะผูก
<laughs> เขาก็น่าจะรู้แหละ เจ้าของ
อะไรอ่ะ
แต่ไม่มี
แม่คืออะไร
ลูกกระจิตริดกระจ้อยลอยเนี่ย
คืออะไรอ่ะแม่เอามาให้หนูดูก่อน คืออะไรคืออะไร
ไม่มีอะไร นี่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 
มันเด็ดเอา
แม่บอกว่าอันเล็กก็จอยเลยอ่ะ
กระจิตริดกระจ้อยลอย
มันได้ลงไปถึงชั้นแม่แล้ว
ไป
โอ้โหสตรอเบอรี่เรายังได้น้อยอยู่เลยทำไมอันนี้มันดูเหมือนอะไร
เอานั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปดู โอเคนี่แหละ เนี่ยดู
ยังไม่มีใครมาขัดขวางหนูในการ
<laughs> อ่ะโชว์ดิโชว์ดิ
สตรอเบอรี่
โชว์ฝีมือสิ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
ไอเห็นดิ
เก็บที่เนี่ยดีลูกใหญ่เยอะอยู่
มีไหมเนี่ย
แต่เก็บที่เก่าตรงนู้นลูกใหญ่จะเยอะกว่า
ต้องรออีกนั่นแหละมกรากุมภาอีกรอบนึงเหรอลูก อันนี้มันยังไม่ค่อยออกน่นน่นน่นเห็นไหมน่ะ
โอ้ยนู่น
อันนี้ล่ะเอาไหม ลูกนี้จะเอาไหม
ไหนไหนเอาลูกเนี้ยนะ
จะเอาหรือเปล่า
มันยากอยู่นะ หวังว่าเขาคงไม่ว่านะมันยากจริง
<laughs> นู่นนู่นนู่น
คนทรยศ ไอ้คนทรยศ
นู่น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 
จะไปยังไงเนี่ย
พอแล้วนะ วิดีโอ